สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งของคุณครูที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เป็นวันที่โรงเรียนเราหยุดนะคะ แต่ว่าเราไม่หยุดที่จะเรียนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเป็นรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูก็คือคุณครูตูนเป็นผู้สอนเรานะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนเราในเรื่องของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ นักเรียนคะเซลล์พืชและเซลล์สัตว์เนี่ยมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนพอจะจำได้บ้างหรือเปล่านะคะอ่าถ้าใครจำได้นะคะ พยายามตอบนะคะ แล้วก็หาสมุดหากระดาษมาเขียนลงนะคะ เซลล์พืชและเซลล์สัตว์เนี่ยเขาจะมีความต่างกันใช่ไหมคะ เซลล์พืชเนี่ยนักเรียนคะฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยตัวไหนคือเซลล์พืช ตัวไหนคือเซลล์สัตว์อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะวงกลมให้ดู ตัวนี้คือเซลล์อะไรคะ ตัวนี้คือเซลล์อะไร อ่ะตอบคุณครูหน่อย อันนี้คือเซลล์ เซลล์ เซลล์พืชใช่ไหมคะ ตัวนี้คือเซลล์พืชคือ plant cell ใช่ไหมคะ ส่วนตัวนี้คือเซลล์สัตว์ แตกต่างกันนะคะ สองเซลล์นี้ เซลล์สัตว์แตกต่างกัน อ่ะ เซลล์พืชเนี่ยนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีรูปร่างเป็นรูปร่างเป็นทรงใช่ไหมคะ ทรงสี่เหลี่ยม เพราะว่าเซลล์พืชเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่มาสำคัญก็คือ cell wall ใช่ไหมลูก อ่า cell wall ส่วนเซลล์สัตว์ไม่มีนะคะ เซลล์สัตว์ไม่มี cell wall จึงทำให้เซลล์สัตว์เนี่ยมีรูปร่างเป็นวงกลมนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีออร์แกเนลอื่นที่มาที่สามารถแทนผนังเซลล์ได้นั่นก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ใช่ไหมคะอ่าเซลล์พืชมี cell wall นะคะ แต่เซลล์สัตว์ไม่มี cell wall นะคะ นี่คือความแตกต่างและอีกหลายๆความแตกต่างที่เราจะเรียนกันนะคะอ่านี่คือทบทวนทบทวนนิดนึงนะคะอ่าเซลล์ของสิ่งมีชีวิตคุณครูขออนุญาตสอนเซลล์สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก่อน นักเรียนพอจะจำสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวได้ไหมคะว่ามันคืออะไรเป็นยังไงเนาะอ่าไหนลองตอบคุณครูสิลูกว่าสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ยมันคืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบได้บ้างอ่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กใช่ไหมคะสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก แสดงว่ามันมี ตัวเขาอะขนาดเล็กมาก มันก็ต้องมีเซลล์เดียวใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นชื่อมันคือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหรือสัตว์เซลล์เดียว เซลล์เขาก็จะมีเซลล์เดียว ทุกเซลล์ ทุกหน้าที่เนี่ย มีแค่เซลล์เดียว ใช่ไหมคะ อ่ะ มีเซลล์เดียว เนาะ มีเซลล์เดียว และ ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มองเห็น ได้ ด้วย ตาเปล่า โอเคนะคะ เราจึงจะใช้อะไรในการไปดูเขาคะนักเรียน เออ ใช้กล้อง ใช้กล้องจุลทรรศน์ นะคะ ในการ สังเกต อ่า ไหนยกตัวอย่างให้คุณครูดูสิคะว่า สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ยมีอะไรบ้างลูก อะไรเอ่ย อะไรบ้างคะ อ่า ยูกลีนา มันก็จะมาพร้อมกับอะมีบาใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีกลูก พารามีเซียม สามตัวนี้ เรียงกันมาเลยนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ เซลล์เขาจะทำหน้าที่ทุกๆอย่างเลยในชีวิตของเขา ถัดไปสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ชื่อมันก็บอกใช่ไหมคะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เอ้ย เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ แต่มันคืออะไรล่ะ แต่มันคืออะไรล่ะ อ่ะ มันเป็นสิ่ง สิ่งมีชีวิต ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ประกอบ ไปด้วย เซลล์ หลายเซลล์ขึ้นไป หลายเซลล์ใช่ไหมคะ ประกอบไปด้วยเซลล์หนึ่งเซลล์ขึ้นไปหรือหลายเซลล์นะคะ อ่ะ ถ้าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก เขาก็คือใครคะที่รัก คือใครลูก อ่า เช่น ไฮดรา นะคะ ไฮดรา ถ้าเป็นเซลล์มนุษย์มันจะเป็นอะไรลูก เซลล์มนุษย์ เซลล์สัตว์ เซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะ ใช่ไหมคะ เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว อีกหนึ่งอย่างที่เราคุ้นเคยนั่นก็คือเซลล์ของพืช เซลล์พืช plant cell นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ในแต่ละเซลล์ของเขาเนี่ย เขาก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไป ใช่ไหมคะ อ่ะ ดูตัวนี้ เซลล์เนี่ยคุณครูเคยบอกเสมอกับนักเรียนใช่ไหมคะว่าเขาเป็นหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดนะคะของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยเขาจะมีเซลล์นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะแบ่งออกเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว และสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นะคะอ่ะภาพทางซ้ายมือของคุณครูเนี่ยเป็นเซลล์พืชนะคะ ดูง่ายคือมันเป็นรูปร่างมันเป็นสี่เหลี่ยมลูก รูปร่างเขาเป็นสี่เหลี่ยม เพราะว่ามันมี cell wall ค่ะ เพราะว่าเขามี cell wall นะคะ ประกอบไปด้วยออร์แกเนลหลายออร์แกเนล ซึ่งออร์แกเนลที่สำคัญของเซลล์พืชนะคะ นั่นก็คือคลอโรพลาสต์ นักเรียนคลอโรพลาสต์เนี่ยจำได้ไหมเอ่ย ออร์แกเนลที่ชื่อว่าคลอโรพลาสต์เนี่ยมันทำหน้าที่ช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสง นักเรียนคิดว่าสัตว์มีไหมลูก สัตว์มีไหม สัตว์สามารถสังเคราะห์แสงได้ไหมคะ เอาง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงได้ไหม No ค่ะ สัตว์ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ สัตว์จึงไม่มีออร์แกเนลที่ชื่อว่าคลอโรพลาสต์นะคะ อ่ะ อันนี้จำได้ค่ะคุณครู หนูจำได้ ถัดไปลูก สิ่งที่สัตว์ไม่มีแต่พืชมีอีก นั่นก็คือใครคะ ใครคะเอ่ย ใครคะเอ่ย อ่ะ พูดไปเมื่อกี้ cell wall จ้าหนู cell wall ใช่ไหมคะ เพราะ cell wall เนี่ยจะทำให้ผนังเซลล์ของเซลล์พืชเนี่ยสามารถที่จะตั้งเป็นรูปร่างได้ใช่ไหมคะ สามารถป้องกันของของเหลวได้นะคะ อ่า ถัดไปค่ะ เซลล์สัตว์ สิ่งที่เซลล์สัตว์มีแต่เซลล์พืชไม่มีนะคะ ขออนุญาตมาเขียนตรงนี้ อ่า เซลล์สัตว์มี แต่เซลล์พืชไม่มี ตัวนี้คุณครูจะย้ำกับเราเสมอใช่ไหมลูก เซลล์พืชไม่มี เซลล์สัตว์มีแต่เซลล์พืชไม่มี นั่นก็คือเซนติโอนะคะ เซนติโอเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถแบ่งแยกเส้นของโครโมโซมได้ใช่ไหมคะ มนุษย์สัตว์เนี่ยสามารถแบ่งโครโมโซมได้ออกเป็นหลายๆโครโมโซมใช่ไหมลูก แต่เซลล์พืชเนี่ยไม่มีออร์แกเนลนี้นะคะ และอีกหนึ่งอันก็คือไลโซโซม ไลโซโซมเนี่ยเกี่ยวกับอะไรคะลูก ไลโซโซมเกี่ยวกับอะไร หน่วยอะไรนะที่ครูพาท่อง หน่วยกำอะไร โอเค กำจัดของเสียนะคะ หน่วยกำจัดของเสียเนี่ยมีแค่อยู่ในพืชนะ สัตว์ไม่มีเออมีแค่ในสัตว์นะคะ พืชไม่มี แต่พืชเนี่ยเขาจะกำจัดพวกของเหลวออกมาก็คือน้ำผ่านทางปากใบใช่ไหมคะ คายออกมาทางปากใบของพืชนะคะ อ่า เอาใหม่นะ เซลล์พืชเนี่ยเขาจะมีผนังเซลล์ใช่ไหมคะ ช่วยป้องกันสารต่างๆเข้าออกผ่านเซลล์ใช่ไหมคะ แล้วมีคลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์เนี่ยทำหน้าที่สังเคราะห์แสงนะคะ พืชมีคลอโรพลาสต์ สัตว์ไม่มีคลอโรพลาสต์ ถัดไปสิ่งที่สัตว์มีแต่พืชไม่มีนั่นก็คือเซติโอนะคะ เป็นหน้าที่เกี่ยวกับการขยายพันธุกรรมหรือการสร้างโครโมโซมออกมานะคะ และก็มีไลโซโซม ซึ่งเป็นหน่วยกำจัดของเสียนะคะ พืชไม่มีแต่พืชสามารถคายน้ำออกทางปากใบ โอเค โอเคนะ get นะ get นะ เรื่องนี้ อ่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ คราวนี้พอเขาเป็นเซลล์ใช่ไหมลูก เขาก็จะมีการลำเลียงสารเข้าออกผ่านเซลล์ โดยการลำเลียงสารเข้าออกผ่านเซลล์เนี่ย มันก็จะมีสองแบบค่ะ คือหนึ่งเรียกว่าแบบ passive transport passive คืออะไรนะลูก การเคลื่อนที่แบบไม่ใช้พลังงาน เรียกว่า passive transport ไม่ต้องใช้พลังงานใดๆ ฉันก็สามารถผ่านเอาของเหลวผ่านเข้าออกได้ ใช่ไหมคะ แบบที่สองเรียกว่า active transport active transport นะคะ ก็คือแบบใช้พลังงาน active activity แปลว่ามีพลังงานนะคะ อ่ะ คุณครูขอเริ่มจาก passive ก่อนนะคะ passive เนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างหลักๆด้วยกัน มีองค์ประกอบสอง สองอันก็คือ หนึ่ง แบบ diffusion แบบ diffusion ก็คือเป็นกระบวนการแพร่นะคะ สอง ค่ะนักเรียน สอง เนี่ยคุณครูขอทับศัพท์มัน มันก็คือ osmosis นะคะ osmosis เนี่ยเขาเรียกว่ากระบวนการ osmosis นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลงไป detail กันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นะขอลงไป detail การแพร่ อ่ะ คราวนี้มาดูความแตกต่างก่อน เดี๋ยวเราจะไปแยก detail ของการแพร่และก็ออสโมซิสนะคะ ความแตกต่างของสอง สอง สองอย่างนี้นะคะ อ่ะ แตกต่างกันนะคะ คือการแพร่เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ของสารนะคะ จากความเข้มข้นสูง สูงคือ high นะคะ high นะคะ จากความเข้มข้นสูง ไปสู่ความเข้มข้นต่ำ low ไปสู่ความเข้มข้นต่ำ สูงไปต่ำ ความเข้มข้นสูงไปต่ำ เรียกว่าการแพร่ แต่ออสโมซิส กระบวนการออสโมซิส มันเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำผ่าน semi semi คือเยื่อเลือกผ่านใช่ไหมคะ อ่ะ เยื่อเลือกผ่านเขาจะมีเยื่อเลือกผ่านนักเรียน แต่จะเคลื่อนที่จากความเข้มข้นต่ำ มันสลับกันนะนักเรียน จากความเข้มข้นต่ำไปยังความเข้มข้นสูง อ่า ดูความแตกต่างจาก L ไป H นะคะ จาก L ไป H ก็คือจากต่ำไปสูงค่ะ คราวนี้ ก่อนที่จะไปลง detail การแพร่นะคะ คุณครูขา คุณครูยกตัวอย่างอะไรมาให้หนูดูคะ หนูไม่เคยเห็นเลย อ่า diff- diffusion หรือการแพร่เนี่ย มันเป็นการเคลื่อนที่จาก H จำง่ายๆ H ไป L ความเข้มข้นสูงไปยังความเข้มข้นต่ำ นั่นแสดงว่ามันก็จากสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงมากๆ แพร่ไปยังสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำ ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ด่างทับทิมบวกกับน้ำนักเรียน ด่างทับทิมกับน้ำใช่ไหมคะ อ่า ทำไมอะคะ คุณครูเอาไปยังไงนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้ดู ดูพร้อมๆกันนะลูก
ด่างทับทิมลงไป น้ำกลั่นลงไปในบีกเกอร์ปริมาณ สองร้อย มิลลิลิตร สอง หยดด่างทับทิมลงไปในบีกเกอร์ สอง หยด จะเห็นได้ว่าความเข้มข้นของสารจะอยู่ใต้ก้นของบีกเกอร์มากกว่าด้านบน และจะเกิดการแพร่ของสารขึ้น การแพร่คือ การเคลื่อนที่หรือการกระจายของโมเลกุลของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารมาก ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อย ทิ้งไว้สักพักจะเห็นว่าเกิดการแพร่ของต่อการแพร่ของเกอร์
อ่ะ โอเค เห็นไหมคะนักเรียน เมื่อ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นการทดลองเกี่ยวกับเขานำสารละลายด่างทับทิม ใช่ไหมคะ คุณครูขออนุญาตเรียกว่าสารละลายนะลูก เพราะว่าเขาหยดเป็นสารละลายเป็นน้ำใช่ไหมลูก เขาไม่ได้ใช้แบบผงนะคะ ไปใส่ในน้ำที่มีขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้น ด่างทับทิมเนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่ไปทุกส่วนโมเลกุลของน้ำจนเวลาผ่านไปทำให้น้ำในบีกเกอร์เนี่ยมันเป็นสีม่วง นั่นเกิดจากการแพร่นะคะ นั่นเกิดจากการแพร่ แพร่จากไหนคะ แพร่จากความเข้มข้นสูง ใช่ไหมลูก แพร่จากความเข้มข้นสูงไปยังความเข้มข้นต่ำ ความเข้มข้นสูงหมายความว่าน้ำด่างทับทิมสูง ความเข้มข้นของน้ำด่างทับทิมสูง ไปยังน้ำด่างทับทิมที่มีความเข้มข้นต่ำอ่ะ นอกจากตัวอย่างด่างทับทิมกับน้ำนะคะ เขามีการแพร่แล้ว คุณครูยังยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งคือการฉีดน้ำหอม นักเรียนเคยฉีดน้ำหอมไหมคะ ฉีดน้ำหอมจากห้องน้ำใช่ไหมลูก อ่ะ ฉีดสเปรย์ก็ได้ค่ะ ฉีดสเปรย์จากห้องน้ำ เพื่อนเดินมาอยู่คนละบริเวณกับเรา เพื่อนสามารถได้กลิ่นสเปรย์ที่เราฉีดไหม นักเรียนคิดว่าได้กลิ่นไหมคะ ได้กลิ่นใช่ไหมลูก นั่นเกิดจากการแพร่ของกลิ่นของสเปรย์นะคะ สามารถเคลื่อนที่จากความเข้มข้นที่มันสูงเนี่ย เคลื่อนที่ไปยังความเข้มข้น ความเข้มข้นที่มันต่ำนะคะนักเรียน อ่ะ มีหนึ่งสารละลายด่างทับทิมสอง สเปรย์น้ำหอม อืม เลิศมากนะคะ อ่ะ โอเค เก็ตไหมคะเรื่องนี้ diffusion การแพร่ โอเค ถัดไปค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการแพร่ ปัจจัยที่มีผลต่อการแพร่มีอะไรบ้างคะลูก หนึ่ง อย่างแรกเลยก็คือ อุณหภูมิ อุณหภูมิ สอง ขนาดของโมเลกุล สาม ความเข้มข้นของสาร สี่ ความสามารถในการละลาย ห้า ความดัน หก สถานะ ซึ่งสถานะที่จะสามารถแพร่ได้ดีนั่นก็คือจะเป็นสถานะแก๊สใช่ไหมลูก เป็นสถานะแก๊สเนี่ยจะสามารถแพร่กระจายได้ดีนะคะ อ่า ถัดไป อีกหนึ่งเรื่องนะคะ การแพร่ในพืชนักเรียน การแพร่ในพืชเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ มันก็มีทุกส่วนของของพืชเลยที่สามารถแพร่ได้นะคะ ไปดูอันแรกรากในส่วนของรากค่ะ รากเนี่ยมันจะแพร่เข้าสู่เซลล์ ซึ่งเซลล์นั้นจะเรียกว่าขนรากนะคะ เพื่อช่วยในกระบวนการหายใจนะคะ อ่า รากเนี่ยแพร่ออกซิเจนนะคะ ก็คือ โอ ทู เนี่ยเข้าไปในเซลล์ขนรากนะคะ นำอะไรเข้าไปลูก นำออกซิเจนเข้าไป ช่วยในกระบวนการหายใจของพืชนะคะ อ่ะ อันที่สอง ใบเกิดขึ้นที่บริเวณใบ บริเวณใบเนี่ยเกิดการแพร่ที่มีชื่อว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ แพร่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป นักเรียนพยาพยายามจำสูตรเคมีด้วยนะคะ พยายามจำสูตรเคมี จากที่เราเขียนยาวๆแล้วจะได้เขียนสั้นลงนะคะ อ่ะ ซี โอ ทู ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แพร่เข้าไปทางปากใบ ใช่ไหมคะ แพร่เข้าไปทำไม แพร่เพื่อใช้ในกระบวนการโฟโตซินเทซิสหรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นะคะ อ่ะ ใบจบแล้วเราไปที่ ดิน ดินมันจะมีแร่ธาตุใช่ไหมคะ แร่ธาตุก็เข้าสู่ขนรากอีกเหมือนกัน นะคะ ดินมันจะมีแร่ธาตุ แร่ธาตุในดินเนี่ยจะแพร่เข้าสู่ขนรากนะคะ บริเวณขนราก ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงก็คือออกมาทางปากใบนั่นเอง มันก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ ที่ช่วยในการ หายใจของมนุษย์ใช่ไหมลูก แก๊สออกซิเจน ช่วยในการหายใจของมนุษย์ อืม โอเคนะคะ อันนี้คือการแพร่ในพืช ถัดไปมาดูออสโมซิสกันบ้างค่ะที่รัก ออสโมซิส มันก็คือกระบวนการการเคลื่อนที่ของน้ำนั่นแหละ แต่คือมันมันผ่านเยื่อเลือกผ่านนะคะ มันมีความแตกต่างกันคือออสโมซิสเนี่ยเผยแพร่แพร่จากความเข้มข้นต่ำ ใช่ไหมคะที่รัก อ่า แพร่จากความเข้มข้นต่ำไปยังความเข้มข้นสูง แพร่ยังไงคะ แพร่ยังไง อ่ะ ตัวอย่าง ตัวอย่างของกระบวนการออสโมซิสอันแรกเลยคือการดูดน้ำของพืชตัวนี้ใช่ไหมคะ การดูดน้ำของพืชเนี่ย ส่วนมากนะคะ เขาจะใช้ พืชที่มีลำต้นใส เพราะว่าจะช่วยในการสังเกตแล้วก็มองเห็นว่าพืชน่ะดูดน้ำนะคะ ผ่านทางรากเนี่ยขึ้นไปสู่ส่วนต่างๆของพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้านกิ่งใบใช่ไหมคะ ก็ต้องเริ่มต้นจากที่ที่รากก่อนนะคะ ในรากเนี่ยมันจะมีเซลล์ มีเยื่อหุ้มเซลล์ใช่ไหมคะ มีเยื่อหุ้มเซลล์ มีเยื่อเลือกผ่านที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้จากความเข้มข้นต่ำ ตัวไหนคือความเข้มข้นต่ำล่ะลูกก็เป็นน้ำใช่ไหมคะ เป็นน้ำและแร่ธาตุดูดขึ้นไปจากข้างบน มันก็จะมีความเข้มข้น สูงค่ะ อ่าถัดไปการปักดอกไม้ในแจกันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ดอกไม้ดอกกุหลาบใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้ดอกไม้เนี่ยเกิดการเหี่ยวใช่ไหมลูก เราก็จะถนอมเขาไว้ในแจกันและมีน้ำนะคะ และมีน้ำแล้วน้ำก็เคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ของก้านของดอกกุหลาบขึ้นไปสู่บนยอดของดอกกุหลาบ อ่า อันนี้คุ้นเคยใช่ไหมคะ ออสโมซิส เรื่องการแช่ผักในน้ำ ซึ่งเราเคยทดลองกันในตอนที่เรียนซัมเมอร์ใช่ไหมลูก การแช่ผักในน้ำ การแช่ผักกาดในสีผสมอาหารใช่ไหมคะ ผ่านไปสักพักหนึ่ง สีผสมอาหารก็เคลื่อนตัวจากข้างบนขึ้นสู่ปลายยอดของต้นผักกาดใช่ไหมคะ ทำให้ผักกาดเนี่ยเปลี่ยนจากสีธรรมชาติเดิมของเขาจะเป็นสีเหลืองๆเขียวๆใช่ไหมลูก เปลี่ยนไปเป็นสีน้ำสีผสมอาหารที่เราทดลองนะคะ บางแก้วก็เป็นน้ำสีฟ้าสีเขียวสีแดงนะคะ ตามที่เราทดลอง มันเกิดจากความเข้มข้นต่ำ น้ำที่อยู่ในแก้วเนี่ยมีความเข้มข้นต่ำ เคลื่อนที่ผ่านความเข้มข้นต่ำไปยังความเข้มข้นสูงนั่นเองนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้ผักกาดเนี่ยมันจะไม่มีรากเหมือนเหมือนการดูดน้ำของพืชนะคะ ทำไมถึงไม่มีรากแล้วมันดูดไปได้ เพราะว่าตรงปลายผักกาดเนี่ยใช่ไหมคะนักเรียน ตรงปลายผักกาดที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีเยื่อหุ้มเซลล์อยู่นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์เขายังทำงานอยู่ถึงเขาจะมีมีรากก็ตามใช่ไหมคะ เขาก็สามารถเปิดทางนะให้น้ำความเข้มข้นต่ำเนี่ยเคลื่อนเคลื่อนที่ไปยังยอดใบของผักกาดนะคะ เขามีเยื่อหุ้มเซลล์ตรงนี้นะคะอ่าถัดไป ถัดไป ออสโมซิสเนี่ย ปัจจัยที่มีผลต่อออสโมซิสก็คือหนึ่งเลยนะคะ คือความเข้มข้นของสารนะ ความเข้มข้นของสาร มีอุณหภูมิ ขนาดของสาร อนุภาคจะเคลื่อนตัวหรือเคลื่อนที่จากอนุภาคเล็กใช่ไหมคะ จะเกิดการออสโมซิสได้ง่ายใช่ไหมคะลูก ความเข้มข้นก็เป็นการเคลื่อนที่จากความเข้มข้นที่ต่างกันใช่ไหมคะ คือการเข้าการเคลื่อนที่จากความเข้มข้นต่ำไปยังความเข้มข้นสูงนะคะ เรียกว่ากระบวนการออสโมซิส อ่ะ ต่อไปสมบัติของเยื่อกั้น อ่ะ เมื่อกี้คุณครูได้อธิบายไป เยื่อกั้นบางจะยอมให้สารผ่านได้ง่ายใช่ไหมคะ เยื่อกั้นที่มันบางเนี่ย มันจะยอมให้สารเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านได้ง่าย ถ้าเยื่อกั้นตัวไหนหนาหน่อยนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาหน่อย อาจจะเคลื่อนที่อยู่แต่ใช้เวลาในการเคลื่อนที่จากความเข้มข้นต่ำไปยังความเข้มข้นสูงนะคะ อ่ะมาดูการการออสโมซิสในใบพืชบ้าง นักเรียนคิดว่าการออสโมซิสในใบพืชเนี่ยเกิดยังไงคะลูก เกิดยังไง มันต้องมีอะไรสักอย่างสามารถเชื่อมมันใช่ไหมคะ ตัวนั้นเรียกว่าขนรากนักเรียน ขนรากเนี่ยมันจะเชื่อมและสามารถดูดน้ำนะคะจากข้างบนขึ้นสู่ข้างล่าง เออจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนได้ โดยกระบวนการออสโมซิสใช่ไหมคะ โดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ขนรากนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่านนะคะอ่ะทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่านตรงนี้นะคะ พืชเนี่ยจะดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนเสมอนะคะ ขึ้นสู่ข้างบนเสมออ่ะโอเคอ่ะขอสรุปนะคะ คุณครูขอสรุปการลำเลียงสารนะคะอ่ะการลำเลียงสารแบบ passive transport ก็คือการลำเลียงสารแบบไม่ใช้พลังงานเนี่ย มีสองแบบนะคะหนึ่งคือแบบ diffusion diffusion คือการแพร่ สองก็คือ osmosis กระบวนการ osmosis ก็คือทับศัพท์เลย osmosis นะคะอ่ะการแพร่หรือ diffusion เนี่ยมันเกิดจากเกิดจากของเหลวใช่ไหมคะ ที่มีความเข้มข้นสูง ไปยังความเข้มข้นต่ำหรือความเข้มข้นมากนะคะ บางคนจะใช้มาก บางคนจะใช้สูงก็ได้นะคะ ไม่ผิด คนจะใช้ต่ำหรือบางคนจะใช้น้อยก็ได้นะคะ ไม่ผิดเหมือนกันนะคะ เคลื่อนที่จากความเข้มข้นสูงไปยังความเข้มข้นต่ำ ยกตัวอย่างเช่นอ่าการเคลื่อนที่ของด่างทับทิมในน้ำ การฉีดสเปรย์ การฉีดน้ำหอม ใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปออสโมซิสนะคะ เป็นการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่านนะคะ จากความเข้มข้นต่ำไปยังความเข้มข้นสูงนะคะ คราวนี้ออสโมซิสเนี่ยมันแบ่งออกได้สองแบบอ่าสามแบบนะคะนักเรียนนะคะหนึ่งคือ hypotonic สอง isotonic สาม hypotonic นะคะ hyper hypo iso นะคะ คุณครูมีวิธีจำนะคะอ่ะอันที่สามก่อนแล้วกัน hypo นักเรียนค่ะ โป เดี๋ยวใครเป็นคนอีสานบ้างอ่ะโป โป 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 ตัวนี้นะคะ ครูจะชอบจำว่าโปแปลว่ามันพองลูก โปแปลว่ามันพองนะคะ พองมันก็แตก นักเรียนพอมันพองมันก็แตกใช่ไหมคะ โปแปลว่าพอง พองมันก็แตก ความเข้มข้นเนี่ย มันผ่านเข้าไปโดยกระบวนการออสโมซิส แต่เซลล์มันแตก เพราะว่ามันเกิดการรับความเข้มข้น ในเซลล์เกินไปนะคะทำให้เซลล์มันแตกนะคะ มันจึงมีชื่อภาษาอังกฤษของมันที่เรียกว่า hypotonic ความเข้มข้นภายนอกเนี่ยมันน้อยกว่าในเซลล์นะคะ มันน้อยกว่าในเซลล์ มันก็เลยทำให้เซลล์มันแตกออกมา มันก็เลยเป็นชื่อว่า hypotonic นะคะ โอเค ถัดไป iso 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 นะคะ แปลว่าปกติ iso แปลว่าความเข้มข้นภายในเซลล์กับนอกเซลล์เนี่ย มันเป็นยังไง มันเท่ากันนะคะ มันเลยทำให้เซลล์เนี่ยเกิดปกติ ไม่แตกไม่เหี่ยว อ่ะ ต่อไป per per นักเรียน per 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 คือเซลล์มันเหี่ยว นักเรียนแสดงว่าความเข้มข้นภายนอกเนี่ยมันมากกว่าความเข้มข้นภายในเซลล์นะคะทำให้เซลล์เนี่ยเขาเรียกว่ามันไม่สมดุลของเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยมันเกิดการเหี่ยวนักเรียน เกิดการเหี่ยวขึ้นมาทำให้เซลล์มันมันยุบมันเหี่ยวใช่ไหมคะ นี่เรียกว่า hypertonic ความเข้มข้นภายนอกเซลล์มากกว่าภายในเซลล์ iso คือภายนอกและภายในเซลล์เท่ากันเซลล์ก็ปกติ hypo po แปลว่าแตก แปลว่าพอง แปลว่าแตก ความเข้มข้นน้อยกว่าภายในเซลล์นะจ๊ะ อ่ะ อันนี้เกิดอยู่ในกระบวนการออสโมซิสนะคะลูก เกิดในกระบวนการออสโมซิสเนาะ อ่า ต่อไปคุณครูขอฝากใบงานนะคะ นักเรียน ขอฝากใบงานให้เรานำมาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนวันที่สามสิงหาคมนะคะ แล้วก็ขอให้เรานะคะทำงานตามที่คุณครูชี้แจงลงไปในใบงานให้ถูกต้องนะคะ รูปร่างเซลล์พืชเป็นอย่างไร รูปร่างเซลล์สัตว์เป็นอย่างไร และสัญลักษณ์ที่คุณครูให้มาเนี่ย คุณครูให้เขียนเกี่ยวกับออร์แกเนลนะคะ ออร์แกเนลตัวนี้เนี่ยชื่อว่าอะไร คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Golgi body นะคะ ตัวนี้ก็คือไรโบโซมเนาะ อ่า ก็จะมีอะไรอีกลูก Endoplasmic Reticulum มี Nucleolus นะคะ อันนี้คือเซลล์ เซลล์อะไร ตอบหน่อยสิ เซลล์สัตว์ใช่ไหมคะ วงกลมแบบนี้คือเซลล์สัตว์เนาะ อ่ะ อันที่สามคือเซลล์ เซลล์พืชนะคะ เซลล์พืช โอเคค่ะ นักเรียน อ่า ขอฝากงานไว้ให้เราทำในช่วงหยุดยาวนี้ด้วยนะคะ โอเค สำหรับนักเรียนที่กลับต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำงานที่คุณครูสั่งให้เรียบร้อยด้วย นำมาส่งคุณครูวันที่สามสิงหาคมนะคะ คุณครูได้ปริ้นใบงานและให้เรานำกลับไปทำแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ